มิงกะลาบาจ้า มิงกะลาบา นี่คือยำของทอดต่างๆ มิงกะลาบาจ้า มิงกะลาบา ใช่ไหมเราใช้คำถูกไหม
ถูก
มิงกะลาบา มึงพากูไปไหน
เอาไม่รู้เหมือนกันพี่ดิวพาไปดิ
มึงแหละต้องพากูไป ฮะ มึงมานี่หน่อยสิ มึงมานี่หน่อย
อะไรนะ
เมื่อกี้เห็นมะ
เห็นอะไร
กลุ่มทรงเอไง โอ้ยมึงไม่รู้จักทรงเอเหรอ
อะไรคือทรงเอวะ
โอ้ย
อธิบายด้วย
ทรงเอไง ผู้ชายทรงเอก็คือเอเย่นไง นี่ไงเนี่ยถึงแล้ว มิงกะลาบาวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวพม่าจ้ะ ไหนอะกินอะไรเอ่ย
ซันดาบู
ไหนซันดาบูข้าวซอยน้ำยำขนมจีน ยำของทอด อุ้ยเอายำของทอดได้ไหม
เอายำของทอดมาดิ
เออ
อับเปรี้ยว
เมนูเราต้องลองที่ซันดาบูแหละ เนาะ
ซันดาบู
อุ้ยแต่ยำขนมจีนก็น่ากินว่ะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ไหม
อัปเปรี้ยวคืออะไรอ่ะ
ยำใบชา
อัปเปรี้ยวยำใบชาค่ะ วันดาบู งั้นก็เอาอัปเปรี้ยวหนึ่งครับ แล้วก็เอา ยำของทอดดีกว่า
ยำของทอด
ยำของทอดกินของทอด
อะไร
แล้วก็อีกอันหนึ่งแนะนำหน่อยได้ไหมฮะ
อีกอันหนึงที่ จะลองกินยำใบชาไหมหรือว่าจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือแห้ง
ยำใบชา
ก๋วยเตี๋ยวอ๋อข้าวซอยเหรอ
ก็ได้ เออข้าวซอยน้ำหรือแห้งก็ได้เป็นน้ำ
อ๋อ ยำใบชาก็คือเอาใบชามายำ อันนั้นเหรอ
คือเป็นพิเศษของเขาคือยำใบชาเป็นขนมกินเล่นอ่ะ
ยำขนมจีนเหรอ งั้นเอาข้าวซอยแห้งครับ แล้ววันนี้คือยำขนมจีน ไม่ใช่ของเรา อุ้ยหนูลูก หนูลูก กินด้วยกันไหมคะ กินด้วยกันไหมคะ ฮะ ฮะ น้องแมว น้องแมว อุ้ยชอบให้เกาคาง ทำไม หืม รอจ้ะ รออาหารจ้ะ แป๊บเดียวได้ พูดถึงปุ๊บ ก็ได้แล้วนี่ไง อันนี้คือข้าวซอยแห้งเหรอ อันนี้คือข้าวซอยแห้งนะ นี่ดู มีผักดองด้วย ไฮโซ
เนี่ยแหละ
ไหนอันนี้ผักดอง
เปรี้ยว
กิมจิ ไหนชิมอัปเปรี้ยวหน่อยดิ
อืม
เป็นไงอ่ะ
เปรี้ยว
หมายถึงให้มึงชิมล่ะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมันเหมือนเดิมเลย
ขอชิมอัปเปรี้ยวก่อน มันมีเส้นนะ นะเหมือนสังขยา
มีความ
นัวนัว
เออ
นะ นัวนัวอัปเปรี้ยว แต่ข้าวซอยนะข้าวซอย เดี๋ยวจะลองกินข้าวซอยแห้งที่เราสั่งมา มันเป็นเส้นเล็กเนี่ย เหมือนเส้นเล็กแล้วก็ไปคลุกกับซอส แล้วก็มีไก่ มีผักดอง ชิมสิ ชิมเส้นก่อน
เราเหลืออะไรยำ
ยำของทอด อ๋อกินเลย อร่อย
นี่ไง
อร่อย นัวนัว เผ็ดเผ็ดอ่ะ เผ็ดเผ็ดนัวนัว อุ้ยเผ็ดอ่ะ อุ้ยแต่เผ็ดนะ
เปรี้ยว
ยำของทอดมาแล้ว นี่คือยำของทอดต่างๆ มา เดี๋ยวจะชิมของทอดในนี้มันมีอะไรทอดบ้างวะ
มีเต้าหู้
มีเต้าหู้ทอด อันนี้
มีน้ำเต้า
<coughs> อันนี้คืออะไร มะเขือยาว
น้ำเต้า
น้ำเต้าเหรอ
อืม มีน้ำเต้า มีอะไรอีก
อย่า expect ว่ามันจะเหมือนยำของไทย มีผักทอดอ่ะ
มีปูปลา
น้ำเต้าปูปลา อร่อยนะ อุ๊ย
อุ้ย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 
<laughs> จะล้ม จะล้ม อร่อยจนจะล้มอ่ะ ใช่ไหม นี่แบบรสชาติแปลกอะแบบไม่เคยพบไม่เคยเจอรสชาตินี้
รสชาติไง
รสชาติแปลก
มันดีหรือไม่ดีวะ
ๆดีเลย
อืม
แปลกใหม่ ให้ลิ้นมันได้เจออะไรแปลกใหม่บ้าง วันนี้อะไรวะ ของทอด
ใบบัวบก
ทำไมมึงดูดีทุกอย่างเลยอะ
ก็ดูรีวิวมาแล้ว
เอาเหรอ อ่ะเปรี้ยวเป็นไง
อ่ะเปรี้ยวเหรอ
อั้ปเปรี้ยวเป็นไง
นี่อ่ะไม่เปรี้ยว
หมายถึงอั้ปเปรี้ยวไม่ใช่ผักดอง
มันนัวๆเหมือนมีความมีเนื้อสัตว์แต่มันไม่มีเนื้อสัตว์
แล้วของมึงไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ
อืม
ของกูมีไก่ มันจะเน้นเป็น เผ็ดนัว
อืม
เนาะ เขาใส่ผักดองมา
อืม
ผักกาดดองของกูมันใส่มาในถ้วยเลย แปลกๆเป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ไปในทางที่ดี
แต่ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้ว
ทำไม
คนเยอะ
คนเยอะ
รีบๆกินเหรอ
กินเสร็จแล้วครับ
เป็นอะไรที่ไว
ร้อน ไวมาก
เพราะอะไร
รีบกินคนเยอะ
เพราะอะไรเพราะคนเยอะกลัวอะไร
<laughs> โอ้ยร้านนี้คนเยอะเนาะ
กลัวอะไรอ่ะ
ทั้งคนพื้นที่คน local แล้วก็
พื้นที่พื้นไหนอ่ะ
คนพื้นที่ พม่า
เออ
<laughs> คนพื้นมันมีแบบคนแถวนี้ที่เป็นคนพม่าคนอินเดียแล้วก็
แต่ไม่มีอินเดียจริง
นักท่องเที่ยว อินเดียมีอินเดียอยู่ข้างหลังนี่ไง
เพราะว่ามันมีความไม่
รอบๆนี่คือเส้นทางการเดินมากินอาหารพม่านะอยู่ แถวพาหุรัดนะข้างหลัง ห้าง
โจเลลาโจ
ข้างหลังห้างอะไรวะตรงนี้ ห้างอินเดีย ตรงพาหุรัดอะ อยู่ข้างหลังเลยเดินเข้ามาในซอยนี่แหละ
ถือว่าอร่อยปะ
อร่อยใช้ได้รสแปลกใหม่
ถือว่าคนเยอะปะ
คนเยอะมาก
กลัวปะ
กลัว
<laughs> กลัวอะไร
ฮะ
กลัวอะไรกลัวโค
อ๋อกลัวโคกลัวควายกลัวโควิดกลัวควายขวิดมึงมาหลบมา เขาจะลงนะ มึงหลบมา เขาจะลงนะ โอเคทุกคน มึงหลบมาเลย นั่นแหละมันก็คือเรื่องของเรื่องก็คืออีแม็กมันอยากกินมันส่งรีวิวมาเมื่อวานอีกแล้วแล้วก็ มาได้กินเลยชีวิต เป็นไงกินเสร็จแล้วร้องมิงกระบาไหม
มิงกะลาบา
มิงกระบาโอเคทุกคนเป็นรีวิวแบบเร็วๆหน่อยนะวันเนี้ยเพราะว่าแบบ แบบ5 นาทีเสร็จงี้
อิ่มไหมอิ่มไหม
ไม่อิ่มอ่ะ
อร่อยไหม
แปลกใหม่ละกันใช้คำนี้แปลกใหม่เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ยังไงก็ฮะ
แปลกใหม่เออ คิดว่าจะ recommend ไหม
เลยคอมเมนต์ไหมต้องลองอ่ะสักครั้งในชีวิตนะทุกคน
เออ
สักครั้งในชีวิตเราต้องลอง
แต่ล้อมรอบด้วยพม่าเอาไหม
ก็เอาไว้ก่อนดีกว่า อย่าลืมนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องชีวิตที่ว่างด้วยนะ หลายวันแล้วนะ มันไม่ขึ้นเนี่ย <laughs> โอเคครับ ไปก่อนนะครับ แล้วคราวหน้าจะพาไปกินอาหาร AEC ใหม่นะ คราวหน้าอาหารอินโดต้องเข้าละ ไป